อัตตชีวประวัติ พระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัฒโก ประวัติ คติธรรม ปฏิปทา และธรรมเทศนาของพระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัฒโก พระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัฒโก นามเดิมคือ นายตะวัน ป้องคำสิงห์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2530 ตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 ที่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี บิดาชื่อ พันโทสุเมธ ป้องคำสิงห์ มารดาชื่อ นางอัครยา ป้องคำสิงห์ มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 3 คน โดยพระอาจารย์ตะวันเป็นบุตรคนที่ 3 ของครอบครัวป้องคำสิงห์ พระอาจารย์ตะวันได้ศึกษาในระดับอนุบาล ที่โรงเรียนทรงธรรมวิทยา ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหมากแข้ง ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร ภูมิลำเนา พื้นเพ บิดาของพระอาจารย์ตะวันเป็นคนบ้านหยวก ตำบลบ้านหยวก อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี คนแถวนั้นเขาพูดสำเนียงจังหวัดเลย ส่วนแม่อพยพจากจังหวัดขอนแก่น ไปอยู่ที่บ้านหนองแสงสร้อย ตำบลน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี คุณพ่อรับราชการทหาร และตั้งถิ่นฐานของครอบครัวอยู่ที่ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา จังหวัดอุดรธานี ชีวิตในวัยเด็ก พระอาจารย์ตะวันมีนิสัยชอบให้ทาน ชอบแบ่งปัน มีน้ำใจกับเพื่อน หลายครั้งที่ชอบนำค่าขนมของตัวเองที่ได้จากพ่อแม่ไปแจกเพื่อน เพราะพระอาจารย์ตะวันเห็นคนที่ได้รับแล้วดูมีความสุข พระอาจารย์ตะวันก็จะรู้สึกมีความสุขไปด้วย จนบางครั้งพ่อต้องเอาไม้เรียวมาขู่ว่า ค่าขนมไปกินที่โรงเรียน เราก็เอาไปแจกเพื่อนหมดเลย พระอาจารย์ตะวันก็จะโดนดุทุกทีไป พระอาจารย์ตะวันได้เริ่มใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่น และประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัว โดยเริ่มต้นจากการเป็นพ่อครัวที่หลีเป๊ะรีสอร์ท ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เมื่อมีเงินเก็บได้หนึ่งก้อน ก็ได้ออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง ชื่อร้านว่าติดเกาะ เป็นร้านอาหารทะเลอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นจุดกำเนิดเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตของนายตะวัน มีทั้งสุข ทั้งทุกข์ ก่อนที่ชีวิตจะพลิกผันมาเป็นพระอาจารย์ตะวัน ปัญญาวัฒโก ผู้ที่เป็นดั่งแสงสว่างทางใจให้กับพุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ ได้เห็นธรรมผ่านการดำเนินชีวิตบนหลักพื้นฐานของความเป็นจริง
เหตุการณ์วัยเด็กเหรอ ที่จำได้มันมีอยู่ ไปเล่นน้ำกับเพื่อนหลายคนเป็นเด็ก อยู่ที่บ้านหนองแสงสร้อย เวลาที่เล่นน้ำอยู่ เราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใต้น้ำ แล้วก็ จะเอามือไปจับเขานะจะยื่นมือไปจับ ทีนี้เขาก็เลยลืมตา เขาใส่ชุดสีขาวผมยาวนะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้ฝึกนั่งสมาธิให้ฝึกนั่งภาวนานะ ทีนี้พอเรา ขึ้นมาด้านบน เพื่อนๆก็ตามหาเข้าใจว่าเราจมน้ำ อันนี้คือที่จำได้ในวัยเด็ก ไม่มี ไม่เคยรู้จัก ศาสนา ก็เคยไปวัดอยู่เหมือนกันแต่ว่าไปตามพ่อกับแม่พาไปตามประเพณีเฉยๆพระพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็เลยไม่เชื่อ ไปวัดก็ เมื่อไหร่ท่านจะพูดจบหิวข้าวได้เดี๋ยวนี้นะ แล้วก็ คนที่ออกบวชเนี่ย เหมือนเพิ่งออกจากคุกมาอย่างเงี้ย ถ้าพระอริยะเจ้ามีท่านคงเหาะให้เราดูบ้างแล้วอย่างเงี้ยไม่เคยเจอ ที่เคยเจอก็เหมือนเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิตอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ได้มีศรัทธาในศาสนาเลย ก็ เหมือนจะมีความสุขนะ ไปเที่ยวโรงหนังโรงละครโรงสุราตามที่เราเคยไปเข้าใจว่า เป็นแหล่ง แสวงหาความสุข ก็ไปแล้วแต่ก็รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวอย่างนี้ ไม่เหมือนกับว่าเราคอยหลอกตัวเองอยู่มันไม่มีความสุขหรอกแต่มันคอยหลอกว่าทำไม มันเหมือนเห็นความรู้สึกอยู่ข้างในใจเรา อยู่กับเพื่อนก็เหมือนว่า เหมือนดูเขามีความสุขแต่ก็เหมือนว่าเขากำลังมีเรื่องกังวลอยู่ เหมือนกับต่างคนต่างมีเรื่องที่ซ่อนอยู่ในใจ นะ ก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องคอยหลอกตัวเองด้วยเกี่ยวกับ การไปเที่ยวอย่างเงี้ย ตัวนี้นะ ตอนนั้นเราอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ เป็นหัวหน้าครัว นะอยู่ที่หลีเป๊ะรีสอร์ท ทำงานก็เริ่มประสบความสำเร็จเนี่ย แล้วก็มีอัตตามีความสำคัญตัวอยู่ในนั้นโดยที่เราไม่รู้สึกตัวนะ ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ขาดเราไปไม่ได้แล้ว แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่ง คือคนเข้าไปช่วยงานเราในครัว เขาเปิดแก๊ส หม้อหุงข้าวทิ้งไว้หม้อหุงข้าวมันเป็นเตาสามขา เขาเปิดแก๊สแล้วเขาเปิดไม่เป็น เขาก็เลยเรียกเราให้ไปเปิด พอเราไปเปิดแก๊สเท่านั้นแหละนะแก๊สระเบิด แก๊สระเบิด พอแก๊สระเบิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปฐมพยาบาลตัวเอง นะเพราะว่าบนเกาะมันมีแต่อนามัย แต่ มันเหมือนกับว่า สติสัมปชัญญะในการเอาตัวรอดมันมีพื้นฐานอยู่เร็วมาก เราใช้ น้ำแข็ง นะตักน้ำแข็งใส่แล้วก็เปิดน้ำแล้วก็แช่น้ำ ทำให้เราไม่เกิดบาดแผลที่ใบหน้า แต่ก็ใช้เวลาปฐมพยาบาลตัวเองอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ นะ ในช่วง2 อาทิตย์นี้แหละ มันมีภาพที่ปรากฏขึ้นมาในใจเรา สิ่งที่เราเห็นคือมันเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นะมีใบเขียวชอุ่มเต็มต้นเลย นะและใบไม้ก็ค่อยๆร่วงหล่นไปร่วงหล่นไปจนหมดต้นกลายเป็นต้นไม้แห้งๆนะ สักพักหนึ่ง เราก็สังเกตเห็น ยอด มันค่อยๆแตกออกมาใหม่ตามกิ่งก้านสาขา แล้วก็เลยเห็นความจริงว่า ต่อให้เราตายไปในวันนี้ก็ตาม พรุ่งนี้เขาก็ต้องหาคนมาทำงานแทนเราได้เหมือนเดิม มันเหมือนกับว่าความสำคัญตัวเนี่ยมันหายไปแทบจะหมดเลย เมื่อก่อนน่ะเคยมีแต่พ่อกับแม่คอยอุ้มชูดูแล พอโตมาต้องมารับผิดชอบมารับภาระรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็มาเป็นเจ้าของร้าน มันก็ไม่เคยเป็นไม่เคยทำมาก่อนรู้สึกหนักว่างั้นเถอะ ลุงตะวันแกนั่งอยู่ในคลอง แกเป็นคนสวนที่เราจ้างมาแต่งร้าน แต่ว่าเราเนี่ยเดินก้มหน้าคอตก ด้วย เวลาคนที่มีความทุกข์เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นอะไร เขาจะเห็นเฉพาะทางตัวเองเดินเล็กๆเดินก้มหน้าอยู่อยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย มีความกังวลมีความมืดตามคุมปกคลุมอยู่ตลอด เดินไป เพิ่งออกจากร้านได้นิดเดียว ก็ได้ยินเสียงทักขึ้นมาไปไหนตะวันว่างั้นพอหันหน้าไปดูปรากฏว่าเป็น ใบหน้าของลุงตะวัน หน้าตาแกยิ้มแย้ม แต่เนื้อตัวแกมอมแมมเปื้อนโคลนแกนั่งอยู่ในคลอง เพราะว่าเราจ้างแกมา ทำร้านแต่งสวนที่หน้าร้าน นะ ภายในใจก็พอเห็นรอยยิ้มของแกก็เลยนึกขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ ในขณะที่เรากำลังอยากจะตาย ทำไมดูแก ดูมีความสุขจังเลย ก็เลยนึกขึ้นไปว่า ในขณะที่เรากำลังอยากจะทอดทิ้งทุกอย่างไป แต่ก็มี หลายคนที่เขาไม่มีงานทำ ที่เขากำลังแสวงหา งานทำแสวงหาความมั่นคงของชีวิตแต่ในขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ก็มีความถึงพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งแต่ทำไมเรากลับมองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีค่าไม่มีความหมายกับเราเลย ทำไมใจเราถึงอยากจะตาย แต่ในขณะที่ ลุงตะวันแกนั่งอยู่ในคลอง เราเป็นคนจ้างแกมาแต่ทำไมดูแกมีความสุขจังเลย เกิดเป็น คำถามที่ตกผลึกอยู่ในใจ พอวันสิ้นเดือน ต้องจ่ายเงินเดือน คนงานลูกจ้าง เขาร้องเพลงเลยพวกลูกจ้าง ยิ่งทำให้เราสับสนเข้าไปใหญ่ ก็เลยถามเข้าไปว่าอะไรทำให้เขามีความสุขจังเลย เขาบอกเรากลับมาว่า วันนี้ผมจะได้กลับบ้าน พอเขาบอกว่าเขาจะได้กลับบ้านเท่านั้นแหละ เราก็นึกถึงบ้านขึ้นมา แต่บางครั้งเราก็อยากจะหนีออกจากบ้านนะ เราก็เลยไม่เข้าใจว่า ความสุขอยู่ที่บ้านเหรอที่บ้านมีความสุขอย่างนั้นเหรอ เราหาตรงนี้ไม่เจอ วันนั้นพอเลิก พอเก็บครัวเสร็จนะปิดร้านเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่มก็ไปที่เดิมร้านเหล้าที่เดิม นะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือการโทรศัพท์กลับบ้าน ปกติไม่มีธุระจำเป็นจริงๆจะไม่โทรศัพท์กลับบ้านหรอก แต่วันนั้น 2 ทุ่มครึ่ง นะ โทรศัพท์กลับบ้านแม่ตอนนั้นแม่อยู่ที่ อุดรบ้านหนองตะไก้น้อย นอนแล้ว แม่ก็เลยรับสายช้า พอเห็นว่าแม่รับสายช้าพอแม่รับสายเสร็จก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่ แม่นอนเลยนะ ก็เลยวางสายไป นะไม่ถึง10 นาทีมีสายเข้าเป็นเบอร์แม่ แม่โทรศัพท์กลับเข้ามาเอ้า ก็เลยรับสายแม่ แม่พูดกับเราว่า เป็นจังไดบ้างน้อลูก สู้ๆเด้อ แม่อยู่ข้างลูกเสมอนั่นละ เป็นยังไงบ้างหนอลูกสู้ๆนะ แม่อยู่ข้างลูกเสมอนั่นแหละ เพียงแค่คำพูดเท่านี้ ทำให้เราร้องไห้อยู่ที่ร้านเหล้า คือมันเห็นว่า เราไม่เคยรู้จักเลยว่าแม่เนี่ยเป็นห่วงเรา ตลอดชีวิตที่เราจำความได้ เราจำได้แต่ ตอนที่เราอยู่ป.6 แล้วเราขอของเล่นไม่ได้ดังใจ พอไม่ได้ดังใจเราก็งอน พองอนแล้วก็หนีออกจากบ้านไปนั่งอยู่ข้างบ้าน แต่ ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นที่เราจำไม่ได้เนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์เลยที่พ่อกับแม่ได้ทำให้กับลูก ที่ซนคนหนึ่ง ที่ไม่น่าทำให้เราได้อย่างเงี้ย แต่ว่าทำไมท่านถึงทำให้เราได้ นะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เปลี่ยนผ้าอ้อมป้อนข้าวป้อนน้ำ เราจะถามคำถามสักคำถามหนึ่งก็กว่าจะรู้เรื่องก็ใช้เวลานานอยู่กว่าจะรู้เรื่อง นะ แต่เราจำเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้เรามาจำได้ตอนที่เราโดนดุ จำได้ว่าทำไม แม่ดุเราจังเลยทำไมพ่อดุเราจังเลยก็คือเราไม่โตสักทีนั่นเอง นะมันก็เลยไปสะท้อนเห็นเรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยเห็นอกเห็นใจแม่เลย นะ ก็เลยมีใจนึกอยากจะบวช อยากจะตอบแทนคุณท่านนั่นเอง มีใจอยากจะทดแทนคุณท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะ ก็เลยได้ไปอ่านหนังสือเจอเล่มหนึ่งก็คือการออกบวชทดแทนคุณของบิดามารดา ตอนนั้นอายุ23นะ แต่ตอนบวชจริงๆก็บวชตอนอายุ26วันที่เราไปบวชเรายังจำได้เลยนะว่า เรายังเมาค้างอยู่เลย นะไปบวชเราเข้าใจว่าไปบวชได้เลย หรือคือมาถึงเนี่ยก็คือมาบวชได้เลยเข้าวัดเนี่ยคือมาบวชเนี่ยสามารถบวชได้เลยท่านถามว่าท่องเอสาหังได้หรือยัง ก็ท่านก็ว่าถ้าจะบวชเนี่ยต้องดูนิสัยก่อน ดู ว่าเราเป็นคนที่สอนได้ไหมอย่างเงี้ย พอท่านพูดเท่านั้นแหละมันหายเมาเลย ทีนี้เราก็เกิดคำถามในใจ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะ เรานึกคำถามท่านก็เล่าให้เราฟังเฉยเลย เราก็เลยเอะใจว่าท่านรู้วาระจิตด้วยเหรอ เราก็เลยถามท่านในใจนะไม่ได้ถามอย่างนี้นะคำถามที่สองถามว่า ผมเป็นผู้เข้ามาศึกษาใหม่ควรเริ่มต้นในการศึกษายังไง ท่านก็ตอบมาท่านตอบว่า ไม่ต้องสนใจเรื่อง ตำรับตำราให้สนใจในการ มีสติในปัจจุบัน ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทก็ได้ท่านว่าอย่างนี้ ท่านยิ่งทำให้เราอึ้ง แต่เรายังไม่เชื่อว่างั้นเราก็เลยถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าท่านตอบเราถึงจะเชื่ออย่างเงี้ย ก็เลยถามในใจนะถามว่า สวรรค์มีจริงๆไหม นรกมีจริงไหมเทวดามีจริงๆไหมบุญมีจริงไหมบาปมีจริงไหมถ้าท่านตอบเนี่ยเราถึง จะเชื่อว่าท่านรู้ว่างั้น ท่านกลับตอบเรากลับมาว่า ทุกอย่างที่เธอสงสัยน่ะ จะถูกคลี่คลายด้วยการเจริญจิตตภาวนา เหมือนว่าอย่าถามเลยไปปฏิบัติเถอะเดี๋ยวจะรู้เองในประมาณนี้ที่เราเข้าใจนะ นั่นแหละตอนเข้าไปศึกษา พอเราได้มาเริ่มศึกษา ตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย เรากลับไปเห็น ความลำเอียงอยู่ในใจตัวเอง ในใจเรามันจะมีความลำเอียงเพราะความหลง เข้าข้างตัวเองอยู่โดยที่เราไม่รู้สึกตัว นะมันมีความลำเอียงอยู่นะผ่านประสบการณ์ ปฏิบัตินี่แหละปฏิบัติก็คือการ มาเฝ้าดูกายใจตน มาเฝ้าดูความเห็นของตัวเอง นะมันมีอยู่เหตุการณ์ที่เห็นตัวเองได้ชัดๆเลยนะ เรานอนอยู่ที่ในกุฏิแล้วมันนอนไม่หลับ ก็นอนดูตัวเอง เดี๋ยวเราก็ลาสิกขาเดี๋ยวก็ออกไปเที่ยวแล้วอย่างเงี้ย เราก็ว่า ทำไม เราตัวเราอยู่ในวัดอยู่ก็จริงนะแต่ทำไมใจเรามันถึงกลับไปสู่สถานที่เดิมๆเรื่องราวเดิมๆอย่างเงี้ยมันเริ่มเห็นตัวนี้ นะ เราจะลงไปเดินจงกรมอย่างเงี้ยทางเดินจงกรมอยู่ข้างกุฏิ เราก็ไม่มีปัญญาที่จะลงไปเดินจงกรม ก็เถียงกับตัวเองอยู่ 2-3 วัน มันบอกว่าผีบ้างงูบ้างอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่พอ เราย้อนกลับไปดูตัวเองตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ บางทีสิ่งที่เราไปทำมันอันตรายกว่าแค่ลงไปเดินอยู่ด้วยซ้ำแต่เรากลับมองว่าเป็นเรื่องปกติซะงั้น ก็เลยไปเจอที่ท่าน ตัดเอาไว้ว่า คนดีทำดีทำง่ายคนดีทำชั่วทำยากคนชั่วทำชั่วทำง่ายคนชั่วทำดีทำยากมันเห็นตัวเอง ถ้าว่าเรื่องชั่วๆนี่มันถนัดเลย ทำดีเหรอเอาไว้ก่อนมันว่าแต่ถ้าเรื่องชั่วๆเนี่ยกลัวคนอื่นเห็นด้วย อันนี้มันเป็นเริ่มเห็นความลำเอียงตัวเองอยู่ข้างในนี่แหละ ตัวนี้นะ <laughs> ที่ถ้ำนมผาก็ไปอยู่ครั้งแรกเนี่ยมันเป็นป่าลึก แล้วก็อยู่ไกลมากเลยนะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่ชอบเนี่ยท่านเคยมาภาวนาอยู่ที่แถวแถววัดเทพนิมิตร อยู่ก่อนถึงทางเข้าถ้ำนมผา แล้วเมื่อก่อนบริเวณเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีสงคราม นะคอมมิวนิสต์อยู่เมื่อก่อนนี้ พอเราไป งูก็เยอะมากที่นั่นนะงูเยอะมากทั้งงูเหลือมงูเห่างูจงอางงูกระปะตรงนั้นมันเป็นต้นน้ำตก เป็นธารน้ำตกเป็นต้นน้ำ นะที่ถ้ำนมผาเนี่ย แล้วก็ป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์ นะแล้วก็ลึกมาก ไปถึง ก็ไปอยู่ที่นั่นคนเดียว นะก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ ได้เห็นตัวเองมีงูมานอนด้วยในถ้ำอย่างเงี้ย งูเข้ามานอนด้วยในถ้ำ ที่ถ้ำนมผาจริงๆแล้วเราไปสงเคราะห์ญาติ ที่ถ้ำนมผานะ ที่ถ้ำนมผาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไปสงเคราะห์ญาติ ก็ไปอยู่เฉยๆ อยู่แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในกฎหรอก นะ ก็ไปอยู่ตาม ต้นไม้ตามถ้ำตามเงื้อมผาที่นั่นมีถ้ำเยอะ นะมีถ้ำเยอะมาก ก็ไปเที่ยวอยู่คนเดียว เห็นคนนี่กลัวนะเมื่อก่อน เห็นคนนี่กลัวหลบคนไม่อยากเจอคนเหมือนกับว่าเรากลายเป็นคนบ้าไปแล้ว เริ่มคุยกับคนไม่รู้เรื่องเห็นคนนี่จะหลบคน กลัวแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งกับคน แม่พ่อแม่ก็ว่าลูกเป็นบ้าแล้วตอนนั้นนะ พ่อกับแม่ก็ว่าลูกนี่เราไปแล้ว ว่าพ่อเนี่ยพ่อก็อยากให้เราไปทำร้าน อยากให้ไปประสานงานต่อ พอทำได้อยู่อย่างเงี้ยก็ทำไมไม่กลับไปทำมันเสียเวลานะมาอยู่ป่าอย่างนี้น่ะ เราก็พูดกับพ่อว่า ชีวิตมันไม่แน่นอนเลยพระพุทธเจ้ามีจริงๆนะบุญมีจริงๆนะบาปมีจริงๆนะพูดกันทีไรแล้วก็พูดแต่เรื่องนี้ ท่านก็เลยว่าลูกเนี่ยไปแล้ว แล้ววัดครูบาอาจารย์ดีๆมีก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วมาอยู่คนเดียวในป่าอย่างเงี้ยลูกเราแบบต้องไปแน่ๆเลย คือ ชาวบ้านก็จะมีคนนินทาเนาะเขามาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็นินทาให้พ่อฟังใช่ไหมล่ะ เราเป็นบ้า ลูกเราเป็นบ้าตัวอย่างเงี้ยนะพ่อก็ไม่สบายใจ นะพอพ่อไม่สบายใจพ่อก็เลยไปถาม เอ๊ะทำไมต้องมาอยู่คนเดียวด้วยอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ แบบ ชาวบ้านเขาก็คุยกันว่าแบบเหมือนเราเนี่ยเป็นบ้าแล้วนะอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกกับพ่อว่า เวลาที่เราปฏิบัติธรรมไปเนี่ย มันจะขัดแย้งกับความเห็นของคนมาก เพราะคนเราจะมีความเห็นเป็นของตัวเอง แต่ว่าจุดหมายเราเนี่ยมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วการออกมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ไม่ต่างจากคนบ้าจริงๆเพราะเหมือนว่าเราไม่ใช่คนเดิม ครูบาอาจารย์ทุกคนท่านก็ต้องผ่านประสบการณ์นี้แล้วว่า ท่านก็ต้องเป็นบ้ามาก่อนแล้วท่านก็ถึงจะกลับมาปกติว่างั้น พ่อก็เลยถามเราว่าแล้วลูกหายหรือยังนะ ถามด้วยความหวังว่าลูกเราหายแล้วนะ แล้วก็หันไปมองหน้าพ่อ <laughs> ด้วยความ สงสัยว่าทำไมถึงถามอย่างนี้นะ แล้วก็ตอบท่านว่าก็ยังนะ พ่อผิดหวังมากกับคำตอบ ก็เลยว่าจะไปเชื่ออะไรกับคำพูด <laughs> ในความหมายเรานะ ว่ามันตอบยังไงก็ได้เด้ถ้าจะตอบนะ อย่ามาเชื่อเลยคำพูดนี่นะ ให้ดูกรรมถ้าว่าการกระทำของเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร นะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนก็ยังถือว่าปกติดีอยู่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อย่าไปฟังคำเลย นะคนบ้าที่ไหนจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นบ้า นะก็เลยบอกว่าดูกรรม ดูกรรมก็คือดูสิ่งที่ท่านทำ ดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันผิดปกติตรงไหนมันเบียดเบียนใครหรือเปล่าอย่างเงี้ยให้มาสังเกตดูตรงนี้เอา ก็มีตอนที่ไปอยู่คืนแรกนะเคยเจอเหตุการณ์แรกนะที่เจอ ไปอยู่คนเดียวตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้แล้วล่ะ มี ไฟ เป็นลูกแก้วเนี่ยลอยลงมา จากทางเข้าปากถ้ำ พอเรา เข้าใจว่าเป็นคน เราก็นั่งภาวนาอยู่ในกฎ ลูกแก้วก็ลอยมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาก็มาอยู่ที่หน้าถึงหน้าเรา เราก็เลยลืมตาคือเข้าใจว่าเป็นคนไง แต่พอลืมตาขึ้นมา กลับเป็นลูกแก้วดวงหนึ่ง ที่ลอยอยู่ ขนาดเท่ากับ กำปั้น แล้วความรู้เราก็เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วเราก็ไปเห็น ความรู้เนี่ยก็บอกเราว่าพญานาค ความรู้นี้นะ แล้วมันก็คลายออกมา แล้วก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หายใจความรู้ก็เข้าไปนั้นแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองก็เฮ้ยนี่เราไม่ได้หายใจเหรอ แล้วลูกแก้วนี้ก็ไปลอยไปที่ทางเดินจงกรม สองรอบ สามรอบ แล้วก็กลับมาที่หน้ากฎเรา แล้วก็ลอยขึ้นไปด้านบน อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เจอนะ เล่าให้ฟัง นะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่มันเป็นประสบการณ์ตรงของเรา ที่เคยเจอ <laughs> ก็อันนั้นบุญอันนั้นบาปอยากได้อะไรก็ทำเอาเลย <laughs> มันไม่มีอะไรนั่นแหละบุญนั่นแหละบาปอยากได้อะไรก็ทำเอาเลย มันไม่รู้จะพูดยังไง หมายความว่า พอเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามันสอนใครไม่ได้ แค่ตัวเองก็ บ้าบอคอแตกอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรจะไปสอนคนอื่นอ่ะหมดว่างั้นเถอะ นั่นแหละบุญนั่นแหละบาปอยากได้อะไรก็ทำเอา กำลังใจในการใช้ชีวิตเหรอ ก็ ให้อดทน กับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญ แล้วก็เรียนรู้ยอมรับ กับสิ่งที่เราจะต้อง เผชิญเรียนรู้กับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญนั้นด้วยยอมรับกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญนั้นด้วย แล้วก็ไม่ตัดสินก็คือไม่ต้องไปถามหาเหตุผล นะไม่ต้องไปให้คะแนนว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ อยู่ด้วยความไม่ประมาท นี่คือสรุปของการปฏิบัติที่เราแนะนำ มีอยู่5ข้อก็คือ อดทน นะเรียนรู้ ยอมรับไม่ตัดสินแล้วก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มันก็สรุปได้ที่ สองประโยคนั่นแหละ อยู่เพื่อตัวเองอยู่เพียงสิ้นลม อยู่เพื่อผู้อื่นอยู่ตราบนิรันดร์ หมายความว่าในสิ่งที่เราพอจะทำได้ในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เราก็จะทำได้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่เอง เท่านี้แหละ วัฏจักรสงสารนี้มันยาวนานมากหาต้น หาปลายไม่เจอ มันมืดมันปกคลุมสรรพสัตว์ไว้ยาวนานมาก จะมีแค่ช่วงในสมัยที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ที่จะมาเปิดทางให้สรรพสัตว์สามารถพ้นจากความทุกข์ได้จริง นะจริงอยู่ว่าในขณะนี้ เรายังมีวัยหนุ่ม นะ แต่เมื่อไรที่เราตายลงไปร่างกายของเราจะเปรียบเสมือนกับขอนฟืน มีแต่เขาจะไปเผาทิ้งเท่านั้น จะหาประโยชน์แก่นสารสาระอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ในสิ่งที่เรามีชีวิตอยู่นี่เอง นะ หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว หนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบาย หนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ แต่หนทางนี้เท่านั้นแหละ ที่จะสามารถนำพาให้สรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์ได้จริง เนาะก็ขอฝากกับพวกเราไว้